สวัสดีครับวันนี้แอดจะพาทุกท่านไปร่วมถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนกับสังฆทานทำบุญ จะตระเวนไปทั้งหมด 9 วัดนะครับ เริ่มต้นตอนนี้ที่วัดพระโต หรือวัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวงของอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษไปกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิสัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ภายใน พระอุโบสถหลวงพ่อโต วัดหลวง หรือวัดพระโตก็จะมีองค์หลวงพ่อโตนะครับที่ วัดที่สองผมมาที่วัดป่าสัทธาธรรมนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยราชภัฏ ก่อนถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ นี่คือบริเวณศาลาวัด ป่าสัทธาธรรมนะครับ ตอนนี้ผมมาวัดที่3เป็นวัดโนนแคหรือวัดชนะสงคราม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ที่วัดชนะสงครามหรือวัดโนนแคตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษนี่นะครับ จะมี วัตถุโบราณอยู่ที่นี่ ซึ่งกรมศิลป์มาปักป้ายแล้ว ที่นี่ผู้ที่มาไหว้ ธูป16 ดอกนะครับ ไหว้แล้วจะให้ดีก็ เดินวนรอบขอพร นะครับนี่คือสภาพจริงๆ ของสิ่งเก่า ครับ รอบๆนี้ก็ยังมี ปูนที่สร้างสิมเก่าอยู่ตั้งแต่สมัยเก่านะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ยังเห็น สลาก ตรงนี้คือวัดที่ 4 ที่เราจะมา พาทุกท่านมาถวายเทียนพรรษาพระอาบน้ำฝนนะครับ ก็คือวัดป่าโนนทรายที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษ พอดีมาเจอญาติโยมมาถวายเทียนถวายสังฆทานด้วยกันด้วยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุ อาทีนันจาซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวให้เอาแต่อะไรแล้วก้อนถึงไปทาง ตอนนี้ผมมาถึงวัดที่ 5 แล้วนะครับ ในการตระเวนถวายเทียนพรรษาพระอาบน้ำฝน สังฆทาน 9 วัดใน 1 วัน มาที่ วัดเทพปราสาทสักกำแพงน้อย หรือที่ทุกคนรู้จักก็คือวัดสักกำแพงน้อยครับ ตัวปราสาทวัดสักกำแพงน้อยก็สร้างขึ้นด้วย หินศิลาแลงแล้วก็ด้านข้างของปราสาทตรงนี้จะมีบ่อน้ำ ซึ่ง ที่นี่ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถ มา ตักไป ประกอบพิธีต่างๆนะครับ ถึงแล้วนะครับ ด้านไหนของศาลาที่ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ ตอนนี้ผมมาถึงวัดที่ 6 แล้วนะครับ เป็นวัดสำโรงใหญ่ ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ เพื่อมาถวาย สังฆทานถวายเทียนพรรษา วันตังอภิวาเทมิ
บอกคือ
ที่ท่านเห็นนี่ ที่หล่นๆอยู่นี่นะครับ ลูกจันทร์นะครับ ลูกจันทร์ สามารถกินได้ นี่เลย นี่คือต้นจันทร์ ใครยังไม่เห็น ใครยังไม่เคย นี่เห็นชัดๆนะครับ นี่คือลูกจันทร์ ตอนนี้มาถึงวัดบ้านค้อกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เป็นวัดที่ 7 ของการตระเวนทำบุญ ถวายเทียนพรรษา นี่ครับหลวงพ่อปากแดงที่ ทุกคนอยากจะเห็นอยากจะเจอนะ หลวงพ่อปากแดงที่ปากแดงเนี่ยเพราะชอบเที่ยวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
บางรุ่นปีก็จับลำยาก
บ่ว่างแล้วเนาะบ่มีป่ามาห้อง
มาที่วัดหนองบัว เป็นวัดที่ 8 นะครับ เป็นวัดที่สงบเงียบนะครับที่นี่
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงวัดที่ 9 วัดสุดท้ายซึ่งเจตนาให้มาที่วัดบ้านสำโรงน้อย ซึ่งเป็นวัดที่ผมเกิดที่นี่อยู่ที่นี่เป็นเด็กวัดที่นี่ครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สังคัสสะ โอโนชยามะ
วันนี้เป็นการเดินทางถวายเทียนพรรษาในช่วงเทศกาล วันเข้าพรรษาอย่างช่วงแรกๆนะครับ1 วันใน 9 วัดขออนุโมทนาบุญผู้ที่เห็นคลิปนี้ ได้อนุโมทนาบุญด้วยกันได้บุญได้กุศลด้วยกันทั้ง 9 วัดนะครับผมกดไลค์กดแชร์ยิ่งได้บุญได้กุศลเพิ่มขึ้นด้วยกันแล้วกันและฝากติดตามสายตรงกับพงษ์พัฒน์ด้วยนะครับ